ดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้มาเลาะดูนาสักหน่อยนะคะ ว่าข้าวเราออกรวงหมดหรือยังนะทุกคน แต่ดูแปลงนี้แล้วโอ้โหแจ๋วมากสงสัยจะได้เอาแปลงนี้ค่ะทำเป็น พันธุ์เนาะพันธุ์ปีหน้านะ นี่นะทุกคนสงสัยจะแปลงนี้แหละ นี่นะคะเขา แม่ออฟนะคะ มาช่วยปักดำนะตรงนี้ สวยมากเลยนะคะ สุดยอดน่าจะเป็นแปลงนี้แหละแปลงพันธุ์ข้าวปลูกของเรา โอเคนะ คืออันนี้คือ น้ำไม่ทำเสียหายนะ อันนี้ ก็จะสวย เนาะ ก็โอ้ยเริ่มออกรวงเยอะแล้วนะทุกคน เออ ออกเยอะแล้วออกเยอะแล้ว แต่ข้าวนางเตี้ยแล้วนี่มันจะ งันรวงเนาะมันจะนานสูงโอ้ยปีนี้ไม่ใช่ค่อยจะได้ เกี่ยวข้าว ลุยน้ำบ่นี่ น้ำยังไหลทืดๆอยู่เลยนี่ โอ้ย เราต้องเปล่งน้ำแต่หัวปีแล้วนี่ ให้พ่อมาเปล่งน้ำลงแล้ว เออเริ่มออกเยอะแล้วเกือบจะหมดแล้วนะเนี่ย แต่ก็ยังมีที่แบบ ยังไม่พร้อมกันเท่าไหร่ เออ ดูแรกๆแล้วไม่สวยนะแต่พอดีมันออกหมดแล้วก็สวยนะ แบบเสมอเลย เนี่ยก็จะมี ไอ้นั่นอยู่นิดนึง โอ้ ใส่ต้อง เอาน้ำออกแต่หัวปีแล้ว ข้าวเรา อีกหน่อยก็เหลืองอลามนะทุกคน นะโอ้ หมอกลงเยอะเลย นี่อันที่ออกก่อนก็เริ่มเหลืองนะทุกคน นี่เริ่มออกก่อนแล้วก็เริ่มเหลืองละ นี่ เดี๋ยวรอลุ้นข้าวเจ้า จะเป็นไง ใส่ ปีที่สองนะ อันนี้ ปีก่อนๆนู่นคือเราจะใส่แปลงนี้ แปลงที่ไอ้ทำของ น้องสาวของพ่อเทนนะ เออ มียังมีปนมาด้วยอ่ะ ข้าวอะไรล่ะ เออ ยังมีปนมา รอดูเนี่ย ยังมีข้าวนางเตี้ยปนมาด้วยนี่ เออ สงสัยเขาเอาก้าหยิบก้าผิดมาใส่ด้วยมั้ง แปลงนี้ก็โอเคนะทุกคน เออ เนี่ยถ้าน้ำไม่เหยียบมันก็ยิ่งจะสวยกว่านี้นะนี่ เริ่มออกแล้ว ห่วงอยู่เมื่อกี้ ที่เขาว่าพายุจะเข้าน่ะห่วงอะไร ห่วงข้าวเราเกสรยังไม่หล่นเนาะ ก็เลยโอ้ย เราจะได้กินข้าวกันไหมเนี่ย เนี่ย ไอ้ที่ออกก่อน เนี่ย โอ้ เริ่มเหลืองแล้วนะทุกคน เนี่ย เนี่ย เริ่มเหลืองแล้ว เนี่ย ข้าวนางเตี้ยมันจะไม่เสมอกันแบบนี้แหละ อันที่เหลืองก็เหลือง อันที่เพิ่งออกก็เพิ่งออกนะทุกคน เออ เนี่ย แปลงนี้ก็ยังมี นี่นะ ที่เกสรยังไม่หล่นก็มี เออ อันที่สุกก็มีนะทุกคน เออ เนาะ ข้าวนางเตี้ยเนี่ย มีหลายรูปแบบเลย เนี่ย ถ้าน้ำไม่เหยียบก็คงจะออกพร้อมกันเห็นไหม ไอ้ที่ยังไม่ออกก็มีนะทุกคน โอ้ย มันจะเกี่ยวทันกันไหมเนี่ย อันที่ยังไม่ออกก็ยังไม่ออก เออ อันที่เหลืองแล้วก็เหลืองนี่ เออ เรามาเก็บดอกแคกันค่ะทุกคน งามมาก เนี่ย ดอกแค สวยมาก
ก็ได้
ดอกแคนึ่งนะคะ แล้วก็ป่นกบ นี่ มินน้อย กินข้าวเช้า ไข่ดาววันนี้ กินแล้วลูก โอ้ <laughs> ปั้นเป็นอยู่บ่ข้าวน่ะ ปั้นเองเป็นไหมน่ะ เก่งไหม จิ้มเยอะๆ ลูก เบ๊ทำสุกไปบ่
อย่าดึง
อะไร
กินเลยเนี่ย กินเลย
จ้า คนนี้มาแต่เช้าเลย ง่วงนอนแล้วบ่ลูกบ่ ฮะ ง่วงนอนบ่ โอเค โอเค ถ้าง่วงนอนก็นอนกันค่ะ เดี๋ยวเบ๊เอานอนนะ นี่ ฮะ นั่นน่ะ ป่นกบเขาติ๊กนั่นเอามา